วันนี้จะพาไปพักโรงแรมที่ได้ Michelin Guide 1 key ปี 2024 ค่ะ โรงแรม Aleenta Retreat ที่เชียงใหม่ เหมาะสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนในบรรยากาศที่สงบ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เช็คอินได้ 2 โมงแต่เรามาถึงตอนเย็นแล้วค่ะ ระหว่างเช็คอินก็จะมีwelcome drink ให้นะคะ เราก็มีกิจกรรมให้เลือกทำฟรีได้ 2 อย่างค่ะ เราเลือกเป็นโปรแกรม Self Massage ส่วนเพื่อนเราเลือกเป็นคลาสโยคะนะคะ มาพักผ่อนเราก็ได้ทำกิจกรรมด้วย เช็คอินเสร็จก็ถึงเวลาไปที่ห้องพักแล้วค่ะ เราจองมาแบบ 3 คนนะคะ ราคา 6,000 บาท แล้วก็เพิ่มเตียงเสริมคืนละ 2,000 บาทค่ะ ขอบอกว่านอนสบายมาก ระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำจะมีpartition กั้นนะคะ มีชุดนอนให้ด้วย ที่นี่ตกแต่งสวยมากๆเลยนะคะ วัสดุอะไรก็ดูเป็นธรรมชาติไปหมดเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซน shower กับ toilet นะคะสำหรับห้องนี้ก็จะถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันเลยค่ะ มีมุมกาแฟให้ด้วย ในส่วนของห้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตื่นมาตอนเช้าแล้วนะคะ เชียงใหม่ฝนตกค่ะ เราก็ออกมานั่งรับลมดูฝนที่ระเบียง เป็นอะไรที่ชิลสุดๆไปเลยค่ะ ชอบมาก เหมาะกับการที่พักผ่อนไม่ต้องออกไปไหนสุดๆ นั่งเล่นเสร็จเราก็ลงมาทานข้าวเช้ากันนะคะ ราคาห้องที่จ่ายไปจะ include อาหารเช้านะคะ อาหารของที่นี่จะถูกใจเรามากๆเลยนะคะ เพราะเป็นออร์แกนิกหมดเลย มีขนมปังน้ำผลไม้ต่างๆ หยิบได้ตามสบายเลยค่ะ ส่วนจานหลักนะคะจะให้สั่งในเมนูค่ะทำใหม่ทุกจานเลย เลือกได้คนละสองอย่างนะคะแต่พี่พนักงานแอบบอกว่าอยากทานอีกก็ทำให้ได้ค่ะ ใจดีมาก เราชอบโรตีอันนี้มากเลยนะคะ นูเทลล่าอร่อยมากเลยอะกินข้าวเสร็จก็ถึงเวลาว่ายน้ำค่ะ เอาจริงๆ ป้าแค่ได้มองวิวนี้แบบไม่ต้องว่ายน้ำก็คือ relax มากแล้วค่ะ สวยไปหมดทุกมุมเลย เพื่อนต่างชาติเราชอบที่นี่มากเลยนะคะ เล่นน้ำเสร็จก็ถึงเวลาเข้าคลาสค่ะ อันนี้เป็นคลาส self massage นะคะ เอาจริงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยไปใช้บริการนวดของสปาที่โรงแรมค่ะ ราคาก็ถือว่าโอเคนะคะ ประมาณ 2,000 กลางๆค่ะ ก่อนจะไปนวดเขาก็มีห้องอาบน้ำให้บริการด้วยนะคะ ไม่ต้องกลับไปที่ห้อง วันนี้เราเลือกเป็นนวด oil แบบร้อนนะคะ ห้องนวดของที่นี่ก็จะเป็นห้องเดี่ยวทั้งหมดเลยค่ะ เป็นส่วนตัวมากๆ พี่พนักงานนวดดีมากๆเลยนะคะ เราหลับไปเลย สังเกตหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าเวลามาพักโรงแรมเรามาสปาแบบเนี้ย จะนวดสบายกว่าร้านปกติมากๆเลยอะราคาอาจจะสูงกว่าร้านข้างนอกนะคะ แต่ว่าเรายอมจ่ายค่ะ เพราะมันสบายต่างกันจริงๆ Aleenta Retreat Chiangmai เป็นอีกที่ที่เราแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะ สามารถทำกิจกรรมในโรงแรมโดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลย ที่นี่ค่อนข้างดังในหมู่ชาวต่างชาตินะคะ เต็มไวมาก อาจจะด้วยความที่เป็นโรงแรมที่มิชลินแนะนำด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังหาโรงแรมดีๆในเชียงใหม่แนะนำที่นี่เลยค่ะ อลินตา